สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามาเที่ยววัดพระอารามหลวงวัดบัวขวัญพระอารามหลวง นี่ พาไหว้พระกันทุกคนเลย เป็นยังไงบรรยากาศทุกคนเลยมีน้ำพุด้วยพญานาค เนี่ย เดี๋ยวพาไหว้พระข้างในกัน เนี่ยเดินทุกคนเดินมาเที่ยว งามอยู่ดีปะ สวยจริงๆครับทุกคน เออพี่น้องเด้อ ขอโชคขอลาภอยู่นี่ได้สบายเลย เนี่ย นี่ นะครับทุกคน เขาเรียกเทพอะไรไม่รู้เนี่ย เดินพาเที่ยวชม พอดีมารับของที่วัดที่วัด วัดบัวขวัญทุกคน ได้โอกาสมาพอดีเลย ไปเที่ยวได้ไปกราบพระนี่ โอ้งามงาม มีน้ำพุด้วย มีควันขึ้นมาด้วย ทุกคนมีควันมีควัน สวยจริงๆ เราไปดูข้างในกัน รถจอดอยู่ข้างนอกไม่รู้โดนใบสั่งหรือเปล่าไม่รู้เด้อจะขอเที่ยวก่อน ทุกคนเบิ่งเบิ่ง นี่โอ้ยมีพระหูด้วย โอ้ยทุกคนเบิ่งอ่ะ อ่าเจ้าเจ้าตัวน้อยไปโรงเรียนน่ะ นี่ทุกคนนี่ สะเดาะเคราะห์ปีชงก็มี นี่ มาเด้อทุกคนมาเที่ยวมาเที่ยว ยังไม่ได้ไหว้พระเลยไลฟ์สด อืม มีเทพอะไรเยอะแยะหมดเลยเนี่ย สะเดาะเคราะห์ตามปีตามวันเกิด นี่ มีหมดเลย ดูฝั่งนี้ นี่ อืม ท้าวเวสสุวรรณน่ะ โอเคจบคลิปก่อนเดี๋ยวขอไปพักก่อนครับทุกคน